ในด่านจอมหนึบจากแดนใต้ จังหวัดสตูล ที่เคยเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ในเวทีฟุตซอลนักเรียนขาสั้น ใช้ฝีมือพิสูจน์ตัวเองในระดับอุดมศึกษา ก่อนพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูเบอร์ต้นๆของเมืองไทย และก้าวมารับใช้ทีมชาติไทยในปัจจุบัน Futsal Corner วันนี้เราพาแฟนฟุตซอลไทย ไปรู้จักณัฐพงษ์ หยีมะเหรบ ตัวสำรองที่ไม่เคยยอมแพ้ สู่นายด่านตัวท็อปฟุตซอลไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ปีเตอร์ ลิก หรือณัฐพงษ์ หยีมะเหรบ ตัดสินใจเข้ามาคัดตัวในเมืองหลวง โดยมีคุณแม่คอยสนับสนุนเต็มที่ จนได้โควต้านักกีฬาฟุตบอล เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม ยอดทีมขาสั้นของเมืองไทย และหลังจบม.6 โค้ชดม อุดมทวีสุข กุนซือมากประสบการณ์ของการท่าเรือ FC เข้ามาช่วยทำทีมวัดสุทธิวราราม แนะนำให้ณัฐพงษ์ หยีมะเหรบ ไปคัดตัวที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต จนได้โควต้านักกีฬาเรียนต่อได้สำเร็จ ซึ่งในรั้วมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ณัฐพงษ์ หยีมะเหรบ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เป็นมือหนึ่งของสิงห์ร่มเกล้า พาสถาบันประสบความสำเร็จมากมาย จนถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของวงการฟุตซอลอุดมศึกษาในตอนนั้นเลยทีเดียว ซึ่งณัฐพงษ์ถือเป็นกำลังสำคัญของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต โชว์ฟอร์มเซฟกระจาย อ่านเกมดี และได้ฉายาว่าปีเตอร์ลิก จนมีชื่อติดทีมชาติไทย เข้าไปร่วมฝึกซ้อมกับทัพช้างศึก ช่วงเตรียมทีมไปฟุตซอลโลกปี 2016 แต่สุดท้ายก็หลุดโผออกไป ปี 2017 การท่าเรือตัดสินใจยืมตัวปีเตอร์ลิกมาเฝ้าเสา พร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนในปี 2017 มาครองได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ระดับอาชีพหนแรกของเจ้าตัวอีกด้วย และมีชื่อเข้าไปซ้อมกับทีมชาติไทยมาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่สามารถเบียดโควต้ารุ่นพี่อย่างคทาวุฒิหานคำพา และคณิสรผู้พันได้ ต่อมาในฤดูกาล 2018 สโมสรการท่าเรือตัดสินใจดึงตัวณัฐพงษ์มาร่วมทีมแบบถาวร แต่ยังต้องรับบทมือสองต่อจากรุ่นพี่อย่างคณิสรผู้พัน ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ท้อ ทำงานหนักในการฝึกซ้อม รอโอกาสที่จะได้ลงเล่น และทำผลงานให้ดีที่สุด และสุดท้ายก็ช่วยทีมกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งในรอบ 11 ปี หลังคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีกปี 2018 ต่อด้วยแชมป์ FA คัพปี 2018 พร้อมรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม หลังโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ได้โอกาสลงเป็นมือหนึ่งในรายการนี้ นอกจากนี้ยังติดทีมชาติไทยชุดที่ไปแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกเมื่อปี 2018 และคว้าอันดับที่ 5 ได้สำเร็จ ซึ่งแข่งขันกันที่ประเทศคาซัคสถาน ต่อเนื่องด้วยการคว้าแชมป์ลีก 2 สมัยติดต่อกันในปี 2019 และเข้าป้ายรองแชมป์ FA คัพปี 2019 หลังจากนั้นในระดับสโมสร ณัฐพงษ์ หยีมะเหรบ สลับลงสนามเป็นมือหนึ่งกับคณิสรผู้พันมาโดยตลอด ก่อนที่ปี 2022 ปีเตอร์ ลิก ณัฐพงษ์ หยีมะเหรบจะได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ยึดมือหนึ่งของสิงห์คลองเตย พร้อมโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบ เซฟกระจาย มีจุดเด่นที่การยืนตำแหน่งที่ดี อ่านเกมขาดและออกบอลได้อย่างแม่นยำ จนช่วยให้การท่าเรือทำผลงานสุดร้อนแรง ลงสนาม 26 นัด ชนะ 21 เสมอ 3 แพ้ 2 เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเพียง 43 ประตู และมีชื่อบนสกอร์บอร์ดไป 1 ประตู คว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีก 2022 ไปครองตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาล นอกจากนี้ณัฐพงษ์ยังคว้าตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของลีกไปแบบไร้ข้อกังขา ส่วนในนามทีมชาติไทย จอมหนึบลูกหลานชาวจังหวัดสตูล ยังไม่มีโอกาสลงเล่นทัวร์นาเมนต์หลักให้กับทัพโต๊ะเล็กช้างศึก มีชื่อลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุด B เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติให้มากขึ้น และในวัย 29 ปี ปีเตอร์ ลิก หรือณัฐพงษ์ หยีมะเหรบกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจที่สุดของอาชีพนักฟุตซอล จนมีชื่อติดทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอส เซซ่า ชุดเตรียมลุยศึก NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 ระหว่างวันที่ 1-7 มีนาคมนี้ที่พัทยา นี่คือเรื่องราวของณัฐพงษ์ หยีมะเหรบในด่านตัวสำรองที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาของตัวเอง พยายามก้าวข้ามทุกขีดจำกัด และไม่ยอมให้คำว่าตัวสำรองมาเป็นอุปสรรคในการเดินตามความฝันของตัวเอง หากชอบเรื่องราวของฟุตซอลสามารถติดตามได้ที่ช่องช้างศึกทุกสัปดาห์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาวิดีโอใหม่ได้ก่อนใคร เรามีบัตรช้างศึก Rabbit Card เอาใจคอบอลทีมชาติไทย กับลวดลายสุด limited ราคาเพียง 390 บาท ส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ Facebook ช้างศึก และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดสินค้ามีจำนวนจำกัด